ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สุคติของผู้มีศีล ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ แก้กรรมหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ยี่สิบสี่หน้าที่สามร้อยสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้วางสัตรา มีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่กระเสือกกระสน ด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุปบัติ ของเขาตรง ภิกขุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรงมีอุปบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่าง แก่เขาคือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลข้าบดีมหาศาล อันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คือ อุปบัติการเข้าถึงภพ ย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุปบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุปบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ในกรณีแห่งบุคคลผู้ไม่ทำ อทินนาทาน ไม่กระทำกาเมสุมิจฉาจารก็ได้ตรัสไว้ ด้วยข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณีของผู้ไม่กระทำปาณาติบาต ดังกล่าวมาแล้วข้างต้นทุกประการ และยังได้ตรัสเลยไปถึงวจีสุจริตสี่มโนสุจริตสาม ด้วยข้อความอย่างเดียวกัน